เตรียมตัวให้พร้อม คุณกำลังจะได้พบกับเครื่องบินรบแห่งอนาคต ที่จะทำให้ทุกสมรภูมิต้องสั่นสะเทือน เพราะนี่คือ F ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก F ยี่สิบสอง Raptor เป็นเครื่องบินรบที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin และ Boeing สำหรับกองทัพอากาศสหรัฐ ถูกออกแบบมาให้เป็นสุดยอดนักล่าแห่งน่านฟ้า ที่รวมเข้ากับเทคโนโลยีขั้นสูงและคุณสมบัติมากมาย เช่น เทคโนโลยีการล่องหนลดการตรวจจับจากเรดาร์และบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้สูงถึง สองจุดห้า มัคหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักบรรทุกสูงสุดถึง สามสิบแปด ตัน และมีพิสัยปฏิบัติการประมาณ สามพัน กิโลเมตร นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการเคลื่อนที่และการหักเลี้ยวที่สูง ซึ่งช่วยให้สามารถทำการรบในระยะประชิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่ากลัวคือระบบอาวุธและระบบนำร่องที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งช่วยให้มันสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ได้ทุกสถานการณ์ เพียงการปรากฏตัวของมันบนสมรภูมิการรบก็สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรู ราคาของ F ยี่สิบสอง Raptor หนึ่งลำมีราคาประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท